ค่ะก็มาต่อคลิป Ep สอง นะคะ วิธีแก้ปัญหาเงินที่ยังไม่เข้าบัญชีไทย ใครที่ส่งเงินแล้วที่ยังไม่เข้าบัญชีไทยก็ตามดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ
ก็เข้าไปเช็คนะคะว่าเงินเข้าหรือยังมีปัญหาอะไรอีกไหมติดขัดอะไรไหม เข้าไปเช็คค่ะ ก็จะมีอีเมลเข้ามาเยอะแยะเราก็เข้าไปเช็คว่า ว่าเงินเข้าหรือยังหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะต้องทำในขั้นตอนต่อไป
อีเมลแรกที่เราได้รับก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีภาษาไทยตามมาด้วย เขาก็จะเขียนบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยเขาก็บอกว่าโปรดอย่ากังวลขั้นตอนนี้เป็นเรื่องปกติมากแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีเมลต่อไปที่เราได้รับนะคะ <coughs> ก็จะเป็นอีเมลในการแก้ไขปัญหานะคะ คลิกไปตามมือลูกศรชี้นะคะ พอขึ้นมาหน้านี้แล้วเขาก็จะมีอีเมลมาบอกเรานะจ๊ะ เราดำเนินการตามกระบวนการนี้เพื่อให้แน่ใจว่าบัญชีของคุณและบริการของเรามีความปลอดภัยอยู่ไหมประมาณนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่มีคำถามใช่ไหม ติดต่อเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็คลิกเลยค่ะ หรือจะโทรไปก็ได้นะคะ เขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณเพื่อยืนยันตัวตนของคุณเพื่อให้การโอนของคุณเสร็จสมบูรณ์ เราก็คลิกไปที่หมายเลขโทรศัพท์ได้เลย หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ว่าคุณจะเข้าทางแชทหรือว่าโทรศัพท์ได้ก็เข้าไปหน้าจอโฮมแล้วก็เข้าไป Remitly เห็นแถบข้างล่างไหมคะ จะมีรูปบ้าน รูปคน แล้วก็รูปการตั้งค่า เราก็คลิกไปที่การตั้งค่า เสร็จก็ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือ คลิกได้เลยจ้ะ จะขึ้นมาเป็นรูปภาพให้เราเลือกนะ เราก็กดเลื่อนลงข้างล่าง เขาก็จะมีบอกว่าติดต่อเรา การโอนพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ย เราก็คลิกไปที่ติดต่อเรา เสร็จก็จะเป็นการโทรหาเราหรือว่าแชทกับเรา เราก็คลิกไปต้องการอันไหน เห็นไหมคะ เห็นสังเกตไหมคะว่าข้างบนนี้จะเป็นการเลื่อน คุณต้องรอการติดต่อกี่นาที ตอนนี้การติดต่อเหลืออยู่หนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่ว่าง บางช่วงอาจจะรอนานเป็นสองนาทีแบบนี้ก็มีนะคะ การแชทกับเจ้าหน้าที่เริ่มขึ้นแล้ว เราก็คลิกเข้าไป เสร็จเราก็รอเจ้าหน้าที่เขียนกลับมานะคะว่าเขาก็จะบอกประมาณแบบว่าคุณมีปัญหาอะไรให้เราช่วยเหลือไหม เราก็พิมพ์เข้าไปค่ะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ รอเจ้าหน้าที่ตอบกลับมา หรือว่าเราจะพิมพ์ถามก่อนก็ได้ วิธีการติดต่อก็ง่ายสะดวก แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวการส่งเงินไม่เข้าบัญชีอีกต่อไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแล้ว เขาก็เขียนเป็นภาษาไทยสวัสดีฉันชื่อสเตฟี่แบบนี้ค่ะ เราก็พิมพ์เข้าไปว่าเรามีปัญหาอะไร แต่จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทยอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครที่โทรศัพท์เข้าไปแล้ว พูดภาษาอย่างภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือว่าภาษาเยอรมันไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็จะโอนสายไปล่ามแปลภาษาไทยให้เรานะคะ มาดูในส่วนของการโทรศัพท์ดีกว่า เราก็ไปที่ติดต่อเราแล้วก็โทรศัพท์โทรหาเรานะคะ ก็จะมีเบอร์โทรไว้พร้อมที่จะให้เราโทรหากับเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็กดโทรได้เลยนะคะ ค่ะ พอติดต่อกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเราได้ส่งไปทางอีเมลของคุณเราก็มาเช็คค่ะว่าเงินเข้าไปที่เมืองไทยหรือยัง ไปถึงผู้รับที่เมืองไทยหรือยัง ก็มาเช็คได้ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะบอกว่าเราส่งเงินของคุณไปให้กับธนาคารนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เรายืนยันว่าระบบได้ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารนี้แบบนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการส่งเงินครั้งแรกนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ส่งเงินแบบง่ายๆนะคะ เราก็เข้าไปที่ Remitly เหมือนเดิมนะคะ ส่งครั้งที่สองก็จะง่ายค่ะ เพราะเรามีข้อมูลในการโอนแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะโอนให้กับคนอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ เป็นผู้รับเงินใหม่ แล้วก็กรอกข้อมูลในส่วนของผู้รับที่อยู่อีเมลแบบนี้ค่ะ ก็ทำตามขั้นตอน ใครที่ว่ายังไม่ได้ทำก็กดเข้าไปดูคลิปแรกนะคะของ Ep หนึ่ง นะคะ วิธีสมัครและขั้นตอนการส่งเงินนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถส่งเงินกลับเมืองไทยได้ง่ายด้วยตนเอง ทำที่บ้านได้ง่ายนะคะ สะดวก และก็รวดเร็วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรทเงินวันนี้กันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่นะคะ เราก็กดเข้าไปที่ Remitly นะคะ สามารถเช็คข้อมูลได้เลย เราก็กดโอนเงิน กดผู้รับใหม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้รับเก่า เราก็สามารถใส่จำนวนเงินและโอนได้เลย เห็นไหมคะ วันนี้เรทเงินอยู่ที่ สามสิบหกจุดยี่สิบแปด ค่าธรรมเนียมก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็รวมในส่วนของการส่งเงินเขาก็จะคิดมาให้เราเลย ถ้าสมมติว่าเราส่งเงินไปที่ ห้าร้อย ยูโรนะคะ เขาก็จะมียอดรวมขึ้นมาให้เป็น ห้าร้อยสอง ยูโรนะคะ จุดเก้าเก้าเซนต์ เห็นไหมคะ เราก็เช็คได้ เรทวันไหนดีเราก็สามารถโอนได้เลย แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่ดีเราก็รอนะคะ รอก่อน แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รีบส่งรอนะคะ รอให้วันไหนที่เรทดี จากเป็นเงินไทย การได้รับเงินไทยพวกเขาได้รับเห็นไหมคะ ก็จะบอกว่า หมื่นแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ค่ะก็มีข้อมูลดีๆมาฝากแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ